สบายดีอีกรอบค่ำพี่น้อง กำลังเข้าป่าเข้าดงกันพี่น้อง ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะ อ่ะ ไปลุ้นนำกันเบิดสุขุสุคน โอ้ ละย่านเฮา โอ้ย คือแท้ละเฮ้ย อาร์ต สมาคือแท้ละเฮ้ย คือนั่นแหละเฮ้ย สาวอาร์ตใส่ผ้าสลงเด้อพี่น้อง กับเอื้อยสี มันบ่เย็นโวกๆ บ่เฮ้ย เสียดายไปเลย เสียดายโพ มามีทันโพนางว่า ว่าสิพากันออกไปทางนาเอื้อยกำพี่น้อง เราจะหมานกันไหมเอ่ย มาลุ้นนำกันนะจ้า
เท่าไหร่น้ำเดี๋ยวนี้นะ กูจะพาไปหาเก็บเห็ดหายใจนั่น แน่ตัวเอง
แน่
สวัสดีเด้อพี่น้อง
แปลว่ามันเป็นบ่มีเหือบ่มีแฮง
เฮาคิดซะว่าเฮาบ่ได้ไปหาเห็ดนะ เฮาสิไปเล่นนำเอื้อยกำ
สิไปเล่นนำเอื้อยกำบ่ เออ เตะทีมรถเอื้อยกระต่ายนั่น งามหยังเฮ้ย เฮือนหลังนี้
เฮามัก
มักทรงนี้
แต่ว่าหลังคามันเป็นโมเดิร์นก็งาม
กะ 12 ต้น โอ้ย บ่แม่นมันออกอยู่ในป่าเฮือนเรานี่บ่ เออ
กำมันก็ยังไม่ได้ตายนะ มันยังอยู่
เราไปทางเลอ
เจ๊ตุ้ย สิพาเข้าดอนห่อบ่
บ่เด้อ
ไปขอนำเจ้าปู่นี่มะ
ลูกมาทางนี้ก็ให้โชคให้หมานเด้อ อย่าแต่อย่าตื่นลูก
อ้าว อยู่ทางหลังก็มีเฮือนบ่
วู้วู้อยู่นี่
ให้มันมานเนี่ยเด้อ ให้ได้เห็ดดอกงามๆ เข้ามาก็ โอ้ย รถมันก็จะม่วนละวะ
โอ้ย อยู่เงาต้นอย่างเขานี่เนาะ
ใช่
แต่แม่นว่าสิโดดเข้าไปทางไหน
<laughs> เหยียบงัวตายตัวหนึ่ง ไปรอบนี้อำมาลาไม่ได้ไปด้วยนะทุกคน นางกลับแล้ว นางไปเลือกอันใบไม้ออกแต่เห็ดอยู่
เข้าได้บ่
นี่ อันได้กะสิเข้า เข้า
เข้าบ่แม่เสี่ยว
เข้าแล้วนะ เข้าแล้วนะ เรียกก็ไปเฮ็ดบาป
นี่เซอร์
อึดแต่อยากเฮ็ด สวัสดีจ้า
คุณแม่หง
คุณแม่หงโฮง
ได้แล้วบ่เอ้ยสิ เออ นางผัดคือหมานแท้เนาะ ได้เห็ดหน้ามองแล้วว่าซั่นพี่น้อง มันบ่แม่นจุกเผือกอยู่ทางพุ่นบ่ จิตุ้ย
ได้เฮ็ดหยัง
มันเป็นตาออกอีหลีเนาะท่านี้นะ เอาเฮ็ดหยังซะอันนี้เบิ่ง ป๊าด ว่าแม่นหมูดุด ปี๊บ ขุดฮอดเมืองบาดาล สิมาเก็บกระดกกระเดี้ยแท้นี่นะ แสดงว่ายังจุ่มแฮง จะว่าก้นกระดกกระเดี้ย พี่น้องเบิ่งนี่ เป็นตาดับแท้เด้ ผู้ ผู้ พี่ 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 ผู้ โอ้ย ผู้ พุดโพ ไป ไป เลาะ เลาะเฮาก็ได้ สิเอาหยังมาเหลอ เบิ่งขุดแท้ขุดว่า โอ้ พอกผิวละบาดนี้ พ้ออีหยังคะ
เก็บเอายาโนดมาเข้าถิ่มนั่นล่ะมัน
อย่ามาเว้า
สรุปเก็บเอาหรือยัง
<laughs>
เอามาเตือน
มาหานางอ้อยผู้ชายอยู่แถวอันป่านี่เนาะผู้ โอ้ย
กลางป่า
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะน่ะมันยังบ่ทันได้อันใด
มันนั่งขายอยู่กลาง
รอบแลงนี่บ่ปัน บ่คือพี่น้องเอ้ย มีแต่หม่องเขาเจ้าเก็บ
หลายคนไปทางลูกก่อนนะ แล้วก็สามคนเนาะ และสองแม่ลูกนะ เขาก็ได้ดอกหนึ่ง
อีต้าน่ะ เราว่ามื้อคืนเราก็ได้เคิ่งตา วันก่อนก็ได้เคิ่งตา อีต้ายังเธอ
อีต้าพออีชุกบนเขาว่านะ เจ้าเห็นเพิ่นในใจ
ได้หมอง
เพิ่นเลี้ยงงัวบ่
หาเห็ด
โอ้ย พออีชุกนั่นแหละว่านี่ก็เอาในหันเลย 200 บาทได้ว่านะ
นี่นะ เม็ดเพาะน่าจะบุอยู่นะ
มันอันนั้น
มันนะ
เหม็นเจ้าเด้ เหม็นนั่นโล
นี่จะบุอยู่นี่
หอมด้วยนะ
นี่ กันยุง
มันแก่แล้ว บ่ทันแก่
ยาโนดนมงัว บ่นมเป็นแม็กนั่นเด้
อันนี้แก่ของแท้
ไม่ได้เพิ่นก็ไปหาเห็ดเผาะพุ้นเด้ นี่เห็ดเผาะนำพี่อึดนี่ตามนี่นะ เขาละครอยู่มันออกใหม่
ที่เด้นี่มันออกใหม่
อันนี้ตัวเฒ่าแล้ว กูเป็นขี้ไข่นั่นมันจะออกใหม่นี่ นี่ดอดเลยนะ
เอาหาเห็ดเผาะนี่แล้วเนี่ยมันสิได้กิน
กองๆอยู่แต่ว่าอยากไปเอาเห็ดตาบดอก
โอ้ย เห็ดเผาะก็มาออกแคมทาง
เขาสิส่งอยู่ว่าล่ะ ไปเมื่อ แต่ว่ามื้ออื่นเช้าไปแต่เช้านี่เขาจะเอง
บ่ไปติเอื้อย มื้ออื่นน่ะบ่ไปติ
ไปทางใด
พุ้นแหละ ทางเก่าพุ้นแหละ
บ่ได้มาได้อ สิไปไกลเด้อ เฮ็ดมันออกไกล
ย่างลีโอย่าง ออกกำลังกายรอบสอง โอ้ย บ่มีทางว่าสิลง เอกนี่ขึ้นอย่างเดียว เออ แม่นบ่ ทะแม่ง ทะแม่ง
โอ้ย น้ำมันแล่นได้นะ
แถวบ่อนเฮาก้นจิหล่อนิดเนาะ อยู่เพ่ มีแต่เห็ดตายเปื่อย <laughs> นี่เซอร์ นี่อย่ามาโอ้ยคือนะละลอย นี่อย่ามาโอ้ยคือนะ มีแต่ใบตองนี่
ตองเขียวอลี
มื้อนี้เอื้อลอยบ่พาหมานบ่ บ่ เอื้อลอย บ่พาหมานบ่มื้อนี้นะ
ก็ยังลุยตุงอยู่ คนเลยไปมาคนกันนี่นะ
จักเลยเฮ้ย เออ เขาก็หานั่นแหละเนาะ ไปทุกคน เออ ให้เพิ่งกินอยู่ เอา เห็ดเผิ้งอันนี้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแดงนี่แหละพี่น้อง แต่มันออกมันบิดเบี้ยว บ่ได้อุ้ย บ่ได้อายพี่น้องเอ้ย บ่ได้ฮ้องเกะงางเกะงางเลย บ่ได้มาพี่น้อง ก็ยังนึกว่าแม่น บ่แม่น
อีหลังหั้นแหละ มื้อนี้มันหมดมาเลยเด้
เจ้าว่านั่นใด
แต่รอบเช้ารอบแลงน่ะมัน
นั่งอยู่กลางทางคักอหลีหลอ
นอนให้รถมาเหยียบบ่ นอนท่าให้รถมาเหยียบบ่ ปวดขาดิ
อยู่โอได้จ้ะ
นั่งไปเก็บเอาเห็ด
นั่งวะ นี่นี่นี่
ฮะ จักดอก มาฮอดเฮือนป่านนี้บ่ได้ว่าสิไปต่อเด้อค่ะ
บ่ไปบ่
ไม่ออนซอนจ้ะ
ไม่ไปแล้วเหรอ
ไม่แล้ว
โอ้ย จะแม่นว่านั่งอยู่กลางทางคักเนาะ
กระแทบ
คืออยากออกลูกมันเนี่ยนั่ง
โอ้ย โอ้ เป็นได้แม่ใหญ่บ่ฮอดบ่เจ้าเมื่อยแฮง
โอ้ย ข้อยก็มันเป็นตานั่งนี่แหละเนาะ
เจ้าเมื่อยแฮงบ่เบิ่ง
เป็นตาอยากให้รถเหยียบออกได้ลูกในท้องนี่
มันเป็นอะไร
ไม่ใช่เอานะอะ อันน้ำ
มันเป็นเฮ็ดพิษอีหยังลูก จะให้เขาเหยียบ
โอ้ย หนักในท้องนี่กันไปเลย มันถ้าตั้งแต่ลูกนี่ออกไปนั่นอยู่
ไปเมื่อมันมาออกอยู่เฮือนพุ่น
โห
กินจนมาช่องเธอข่าวสามเธอข่าวจนบ่เบิดแล้วก็ยังอยากไปอยู่บ่ บ่ กูเขาเอาเนี่ยนะตั้งลายอันนี้เลยเฮ้ยโน้มันเขาเก็บนะเนาะ ก็บ่ได้เจ็บตา น้ำ ไม่ใช่ว่าจอข้าวนั่น ไม่ใหญ่อันนั้นแหละผู้ใดจุ่มใหญ่นั่น
ชุมเฮาบ่ได้เจาะ ชุมเฮาบ่ได้เลาะเข้าเฮ้ย
นี่นะนี่
นี่นี่แหละ ผู้เฮาว่าเจ้าเบิ่งต่อนะเอามาต่อรอบซ้ายนั่นแหละ เจ้าก็เบิ่ง ข้อยก็เบิ่งก็บ่เห็นเนาะ ไม่ใหญ่อัน
เพิ่นบ่ได้เลาะ
จุ่มใหญ่นั่นข้อยว่า
นี่เซอ
เฮาก็เอาได้นี่ นี่ผัดว่า
บ่ละเอาเด้ จุ่มเงิน
เออ นี่เราเอาได้นี่แหละ
นี่ เออ เฮาผัดมาเบิ่งแต่หม่องเฮาเก็บ
โอ้ย เฉพาะเรามีจุกใหญ่นั่นแหละ เอาในนี่
นี่
จะเบิ่งรอบไปแล้วเจ้าผู้สาว
โอ้ย
เนาะ
เราจังได้ใหญ่เนาะ เขาเจ้าเก็บในนี่พี่น้องจนสิครึ่งกะต่า ผัดว่าเฮาผัดว่าส่องเบิ่งแต่ในนี่ บ่อนเฮาเก็บนี่
เบิ่งบ่น้ำไป มันสิบ่รอดได้
เข้ามาเบิ่งบ่อนเอื้อยเก็บพี่น้อง เออ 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 เฮาก็สิโชคดี
ลุงอ่อนแล้วมาเอาแต่ในนี่ได้ มันโห มันบ่เคยได้ครับแต่ละคน
บ่ ผู้เลือโชคดีก็เอ้ยเจ้า
บ่ จวดเลย
สุขะกุกคัก มาเบิ่งกันอีกพี่น้อง ในนี่นะ มาเบิ่งหม่องเอื้อยเก็บ มาสองสามคนจ้ะ ไปบ่ได้แล้วก็เลยเลาะเบิ่งอีกสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง หาบ่หมาน มาเบิ่งบ่อนเอื้อยเก็บ ลาวว่าจุ่มพี่น้องก็เลยพากันมาเบิ่ง ว่าได้ตื่มสิหน่อยหนึ่ง อันนี้แฮงกะถ่ากินอยู่ เฮาสิถ่ากินผัดเด้อว่าซั่น เอากะหลานอยากกินผัดเถอะ
คนเอามือนะ
เออ
เฮ็ดพ่อมันเข้านะบ่ได้แต่อยาก เออ ครับจะเอามาโหย
เออ นี่นี่นี่
นี่แต่คนเขาควัดเอามาอยู่นี่นะพ่อ
ไปไปไปเอาเห็ดปวกพุ้น
แจกให้พ่อบ่จ๊ะ
บ่แม่นดอก
ไม่ใช่เนาะ โอ้ย น้ำข่อยเตะต่อนั่นน่ะเลือดตีนข่อยออกอลิเดโฮตีนข่อยน่ะออกเต็มง่ายๆข่อยก้มลงไปเจ็บๆเลย
โอ้
สามสอง
จุดนี่ ป้าด ละไม้ก็บ่ได้ลงเลย ไม้ก็เหลือเต็มอยู่ ก็
ผู้กองหนึ่ง
เอา ข่อยเลาะมาเซยเด้อ ข่อยบ่จัก อยู่ในไส
ในแจหัว
ในแจหัวนี่ ข้างในหรือข้างนอก
ข้างใน
เออ เฮาบ่เห็นนะเฮา
มาน้ำมา นี่นะ แปนขึ้นมาแล้วนะ
เออ นั่นๆๆ แปนขึ้นมาเลย เฮ้ย ใส่ ใส่ละตุ้ย เออ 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 ใส่เบิ่ง เบิ่งแด่ จักดอก
กะลุว่าซั่น
เจ้าเบิ่งงมบ่ว่านี่งอนมันนี่ก็ยากอยู่นี่ นี่แน่นี่ นี่
เออ แม่นอีหลี
ผู้น่านะ นี่จ้ะนะ
เออ นี่ เบิ่งนี่ ระวังมีด โอ้ นี่ คือมันเสียบถึก นี่ โอ้ กำลังออกเนาะนั่นนี่นะ พี่น้อง
จุ่มโลง
จุบ
จุ่มโลง
ต้องงัดสิเลิกๆ ขนาดนั้นนะ
มันสิคน
เอางัดเฮ้ยงัด
เอานี่นะ
สมพอเขาเจ้าขวดแล้วเนาะ ให้ค่อยเก็บบ่ นี่พี่น้อง มันกำลังโพน
น้อยนึงอันนี้นะ
นี่ ยังน้อยๆ นะพี่น้อง น้อยแท้น้อยว่า ฮะ ขยะบ่ ทางเจ้าน่ะขยะบ่ โอ้โหย มันซื้อไม่ใหญ่บ่ ไม่ใหญ่ตุ้ย เออ อันนี้ โอ้ย นี่พี่น้อง อุกอ่างมีดเพิ่นเด้ นี่ใส่ นี่ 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 ตุ้ย เออ งัด งัด เออ นี่ นี่ดอกหนึ่งนี่ โอ้ย สมันน้อยแท้ โอ้ย เฮ้ย มื้ออื่นเฮาบ่ได้มาพี้ใด นี่นะ กองพรนะ
มื้ออื่นเจ้าสิไปไส
ไปทางห้วยแดงพุ้น
โอ้ย บ่ได้ว่าเด้อ เห็ดห้วยแดงเฒ่าแล้ว เห็ดไอ้นี่กำลังออกเด้อ
โอ้ย หาว่าว โอ้ นี่ใช่ นี่ใช่อันขยะนะ เก็บแล้วปะล่ะ บ่ เก็บไปละ อันขยะ
เนี่ยจุ่มหนึ่ง
อันสิน้อยโพดเนาะ อันนี้หักเลย
ยัง
น้ำเคี่ยหักแล้ว
ยังหักนะ
ดอกเห็ดโปกนี่
เออ เห็ดหัก
บ่ เนี่ยนี่ นี่ นี่ สองดอกพี่น้อง มันจะเป็นดอกน้อยดิ
เล่าไปฮอดไสไปติ โอ้ย ยากอยู่
นี่เซอ
โอ้
โอ้ย ตายแล้ว นี่เซอ นี่เซอ
นี่จูบบางไงบางไง
พี่ ลามมาพี่ นี่เซอนี่ โอ้ย น้ำ น้ำ น้ำเด้อ น้ำเด้อ เออ นี่ จุ่มเดียวนี่ คนละฟ้าออกมาว่าซั่น
นั่นเนาะ
เชื่อ
นี่เฮ้ย จะโฮม โอ้
โอ้ย เก็บเอาเบิดแล้วพี่น้อง เขาเจ้าเก็บเอาเบิดแล้ว
นี่ขยะอยู่เบิดนี่ นี่ นี่
เนาะ นี่ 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 อุ้ย บ่
จ้า ของบ้านมอนึงตั้งอยู่
พอได้เก็บอยู่พี่น้อง สิน้อยหนึ่งก็มีแฮง โอ้ย เจ๊ตุ้ยน่ะบ่ได้เก็บแล้ว
โอ้
โอ้ย
ขยะอยู่นี่
น่ะ อย่าฮ้อง
เอาละเด้อเอื้อ
เออ เออ เออ
ตั้งโกโดอยู่นะ
สิเอาอยู่ ตั้งโกโดอยู่
เบิ่งแล้วน้ำ
เคลียร์หาก่อนพี่น้อง พี่น้อง งามดี มันออกนำหัวโพนเฮ้ย ตัวนี้ สามจุ่มแล้ว นี่ มันได้เดี๋ยวเฮ้ยนะ ขยายอยู่นะ ทางในนั่น เดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้ ค่อยไปเก็บก็ได้ เฮ้ย เห็นบ่ นี่ ขยายอยู่ นี่พี่น้อง เอาถือกระต่ายนี่ ค่อยถืออีกนะ นี่ จะแม่นว่างามเนาะ นี่ ทุกคนมาเด้อ แต่รอบนี้อาจสิบ่ได้โอยแฮงพี่น้อง อยู่แคมบ้าน ลำเขาเจ้าเด้ออันนี้ นี่ นี่ดิเฮ้ย นี่เฮ้ย นี่
ก็นั่นเลย
จิ้มมานะ เอา นี่ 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 จิ้มนี่ จิ้มซะ เขาสิเก็บ นี่ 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 โอ้ย อีหยังละตุ๋ย สู้ข่อยเก็บอยู่นี่ แม่นอยู่นี่ รังแตกนี่ บ่แม่น เบิดละ นี่ออกบ่ ว้าว นอนกันแล้วค่ะ เฮ็ดเจือกเพือกอยู่ เฮ้ย นี่เฮ้ย
โอ้ย จนจะตาย
อาดเอ๋ย นี่
มา
เอาไปลำ
โอ้ย ไปบ่อนหนึ่งมีได้ ไปบ่อนหนึ่งกะยะ เกิ่งกะตาอีกแล้ว
ตอนนั้น กินได้ก่อนนะ มันสิบ่คันคอ กว่าแต่มือ กว่าแต่มือพุ
แต่เอื้อมาก
มือไหนเลย
แต่มือหอพี่กะสัก
โอ้
ว่านี่ กะตาในป่งจะกี่แกเป
ตีนย่อง
เอา นี่สำเนียงแหละทุกคน
โอ้ บ่ได้อุ่นเหรอเนาะ
เนาะ บ่อนเขากวนขวัดน่ะนะ สิมีแต่จูบนั่นนี่แหละเฮาว่า
หาลุ่มนะ
เออ ขวัดแท้ขวัดว่าเต็มกะตาเนี่ย โธ่ จูบ
มาเบิ่งเด้อ บาดนี้ของแท้เด้อ ได้แต่จูบเด้อ ไปน้ำตาลแล้วก็มานี่เด้
ตัวเราอีกแล้วเนาะ งามอยู่
ว่าแต่เห็นแต่จอ
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้ก่อนละกัน เพราะว่าเอื้อยซีเพิ่นเมือก่อนเนาะพี่น้อง จ้า ทีมงานเฮา
เอาเบิ่งจ้า
จ้า สบายดีจ้า
แล้วเราเคยไปเอากับว่าไปเอาในกะปินะ เขาไปเอามาแล้ว
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีจ้า ไปบ่ได้เด้อ เย็นกิ่งนิ่งป่านแม่ลูกอ่อนเมื่อยเอแหละ
พูด เพิ่นผู้อยากเลาะมื้ออื่นนี่ก็ตื่นแต่ดึกแล้ว โอ้